สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmwatch ช่องคอนเทนต์หนังที่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ กับการ Review ซีรีส์ไทยเรื่อง Bangkok Breaking หรือชื่อภาษาไทย มหานคร เมือง ลวง เรื่องราวของวันชัย หนุ่มต่างจังหวัดที่ต้องปากกัดตีนถีบ เพิ่งย้ายมาอยู่ในกรุงเทพ ตัดสินใจเข้าทำงานเป็นอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัย และได้เข้าไปพัวพันกับปมปริศนาในคดีอาชญากรรมที่เกี่ยวพันโยงใยไปทั่วทั้งเมือง จึงค้นพบความลับอันดำมืดของเมืองเมืองนี้ เขาจึงร่วมมือกับนักข่าวสาวคนหนึ่ง เพื่อเปิดโปงเรื่องราวอันดำมืดที่โยงใยกับโลกใต้ดินในมหานครเมืองหลวงแห่งนี้ ตัวซีรีส์นะครับได้สะท้อนมุมมองต่างๆทางสังคมของประเทศไทยในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัว การเลี้ยงดูแบบพ่อแม่รังแกฉัน หรือแม้กระทั่งประเด็นใหญ่ๆของซีรีส์เรื่องนี้เลยก็คือ การเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ ความซีเรียส ความ dark การกระทำของตัวละครนะครับที่ในแต่ละตอนเนี่ยสะท้อนออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยเลยครับ รวมไปถึงความสัมพันธ์ของตัวละครที่นักแสดงทุกคนเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยครับ กลมกล่อมผู้กำกับกำกับได้กลมกล่อมเลยครับกำลังดี แต่ก็มีตัวละครบางตัวครับที่ create ออกมาได้แปลกประหลาดครับทำให้ผมนึกถึงภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ของวาคินฟินิกซ์ครับ ซึ่งก็คือตัวละครตาเฒ่าที่กินไอศครีมนั่นเองครับที่มีนามว่าฮาร์ดคอร์ผมค่อนข้างรำคาญตัวละครตัวนี้พอสมควรเลยเลยครับ แต่พอผ่านไปได้สักพักครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวละครตัวเนี้ยค่อนข้างเป็นตัวละครที่แย่งซีนเหมือนกับตัวละครตัวหนึ่งภายในเรื่องครับ อย่างตัวละคร ซี อี โอ ของบริษัททำข่าวอย่างมติมวลชน ซึ่งตัวละครตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างแย่งซีนเลยทีเดียวเลยครับ ส่วนนักแสดงทุกคนนะครับแสดงออกมาได้ดีครับ และทำให้เราเชื่อได้ว่าแต่ละคนคือตัวละครนั้นจริงๆครับ แต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตัวซีรีส์ในตอนจบกลับจบเร็วไปครับทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยอินกับตอนจบพอสมควรเลยเลยครับ รวมไปถึงประเด็นบางอย่างภายในเรื่องครับที่ค่อนข้างไม่เคลียร์เลยเลยครับทำให้ตัวซีรีส์ Bangkok Breaking นะครับได้คะแนนจาก Filmwatch ไปที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ครับผมอ๋อแล้วอีกอย่างครับตัวซีรีส์เนี่ยดูเหมือนจะมีซีซั่นสองด้วยแหละครับ เพราะว่าตอนจบเนี่ยได้มี end credit ด้วยแหละครับ และมีตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวร้ายในซีซั่นสองครับทำให้คนดูทุกคนเนี่ยคงต้องลุ้นแล้วล่ะครับว่าจะมีซีซั่นสองต่อหรือไม่ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ Bangkok Breaking หลังจากดูจบกันไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ด้วยนะครับ เพราะอยากรู้จริงๆครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ ซีรีส์ไทยจากทาง Netflix นั่นเองนะครับ และถ้าชอบการ Review แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์และกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมครับ กดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทาง Filmwatch นั่นเองนะครับ และเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ